เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
14 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นิพนธ์เชื่อนะคะพรรคร่วมเคลียร์ปัญหาการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ชี้ใครลงชื่อหนุนญัตติควรโหวตตามนั้นคุณพัชรินทร์รัตนชัยรายงานค่ะ
นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยหลักการแม้คณะรัฐมนตรีจะไม่มีมติส่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็เป็นความเห็นพ้องในนามพรรคร่วมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังสามารถพูดคุยกันได้ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีบรรยากาศที่กระทบความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลและเห็นว่าเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นปัญหาที่พูดคุยกันได้ทั้งนี้โดยหลักเบื้องต้นสสเมื่อเซ็นชื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ควรลงมติตามที่ได้เสนอยติไปขณะเดียวกันจุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนให้แก้ไขมาตรา 256 เพื่อให้มีสสรและเชื่อว่าพรรคร่วมสามารถทำความเข้าใจนำไปสู่การรับหลักการวาระแรกได้สำเร็จขณะเดียวกันนายนิพนธ์ยังเปิดเผยด้วยว่าในวันพรุ่งนี้เวลา 13 นาฬิกาพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะหารือร่วมกันกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เพื่อสรุปเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นและจะแถลงข่าวผลการประชุมอย่างเป็นทางการที่กระทรวงมหาดไทยพัชรินทร์รัตนชัยผู้สื่อข่าว INN รายงานจากโรงแรมมิราเคิลแกรนด์ค่ะ
ผู้บริหารโรงเรียนแจงกระทรวงศึกษาธิการนะคะขอโทษสังคมเหตุครูทำร้ายเด็กยืนยันเร่งแก้ไขและพร้อมเยียวยาค่ะ นางกนกวรรณวิลาวัณย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอรรถพลตรึกตรองเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนพร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียนชี้แจงแนวทางการแก้ปัญหาโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์หลังหารือนานกว่า 4 ชั่วโมงนะคะโดยได้ทำหนังสือข้อตกลงแนวทางการเยียวยากับผู้บริหารส่วนกลางเครือสารศาสตร์โดยทางโรงเรียนรับจะเร่งติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มพร้อมให้ผู้ปกครองสามารถติดตามผ่านจอที่โรงเรียนและระบบออนไลน์รวมถึงคืนเงินค่าเทอมเต็มจำนวนให้กับนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงทั้งหมดขณะเดียวกันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังออกคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อเร่งรัดติดตามการแก้ไขปัญหาโดยมีปลัดกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามแก้ไขปัญหาเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบค่ะ ด้านดร.พิสุทธิ์ยงกมลและดร.สุทธิพงษ์ยงกมลทีมผู้บริหารเครือโรงเรียนสารศาสตร์นะคะแถลงเปิดใจกรณีครูทำร้ายนักเรียนโดยระบุค่ะว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากรับทราบเรื่องยอมรับว่ารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากโดยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นในโรงเรียนที่ผ่านมานะคะมีแนวทางการทำงานที่ชัดเจนในเรื่องนโยบายการต่อต้านการกลั่นแกล้งในโรงเรียนหรือว่าการบูลลี่ เบื้องต้นนะคะต้องขอโทษผู้ปกครองและสังคมอีกครั้งและจะไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นทั้งนี้ยืนยันค่ะว่าโรงเรียนจะแก้ไขปัญหาด้วยความจริงใจอย่างตรงไปตรงมาค่ะส่วนกรณีที่นายพิบูลยงกมลผู้ก่อตั้งโรงเรียนเครือสารศาสตร์ให้สัมภาษณ์จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนั้นอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดค่ะโดยนายพิบูลไม่ได้มีเจตนาที่พูดออกไปและยืนยันเจตนาที่จะช่วยเหลือและให้ความยุติธรรมกับนักเรียนและผู้ปกครองพร้อมย้ำนะคะว่าทุกอย่างจะคลี่คลายเพียงแต่ขอเวลาในการแก้ไขปัญหาและปฏิรูปโครงสร้างแนวทางการบริหารใหม่ทั้งหมดขณะที่ผู้ปกครองค่ะยังคงทยอยเดินทางมาขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดและอย่างไร้วี่แววของครูแพรและครูอิ้วมามอบตัวกับตำรวจค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเผยนะคะดัชนี MPI เดือนสิงหาคมขยายตัวร้อยละ 4.81 ค่ะชี้เศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมฟื้นตัวผ่านจุดต่ำสุดคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายทองชัย ชวลิตพิเชษฐ์ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมหรือสสอ.กล่าวว่าแนวโน้มเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมไทยดีขึ้นต่อเนื่องหลังจากภาครัฐมีการคลายล็อกกิจกรรมเกือบทั้งหมดกลับมาดำเนินการได้ส่งผลให้ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมหรือ MPI เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาขยายตัวเพิ่มขึ้นร้อยละ 4.81 โดยขยายตัวต่อเนื่องติดกันเป็นเดือนที่ 4 รวมทั้งการใช้กำลังการผลิตในเดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 60.69 จากเดิมที่อยู่ที่ระดับ 57.58 อย่างไรก็ตามแม้ว่าแนวโน้มดัชนีภาคผลิตจะยังคงหดตัวเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ร้อยละ 9.34 แต่เป็นการหดตัวที่ลดลงจากเดือนก่อนที่หดตัวร้อยละ 12.93 เข้าสู่เลขหลักเดียว สะท้อนให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วและทยอยฟื้นตัวภายใต้เงื่อนไขที่ว่าประเทศไทยจะต้องไม่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในรอบที่ 2 รุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว INN รายงานจากสสอ.ครับ
จบการเสนอข่าว 14:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.